เอ้ยจ้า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 บอบอบโอ้ยที่รัก สวัสดีครับชาว BadNessGamer ทุกท่านอย่างผม gongza โหเรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีมากครับหลายๆคนต่างอยากให้ผมเสียตังค์กันให้ได้นะครับ
ตัวละ5,000
5,000 เลยโอ้ตัวละพันก่อนไหมครับ
ไม่หักลบนะ
ได้ตัวละพันไม่หักลบนะครับก็วันนี้เรามา1-1กับแฟน
5,000
พันเดียว
5,000
5,000 เลยเหรอ
เขาจะเอาไปสร้างบ้าน
5,000 เลยโคตรเยอะ นะครับก็เป็นการ 1-1 นะครับแบบเดิมเลยกติกาเดิมแต่ก็มีการเปลี่ยนที่ไม่มีการลบนะฮะซึ่งเรียกได้ว่าผมต้องห้ามตายแล้วก็เลือกตัวละครนะครับผมมีการปรับนะครับเป็นแบบให้แฟนเลือกหมดเลยนะว่าเอาตัวไหนบ้างไม่เอาตัวไหนบ้างนะครับก็จะมีตัวละครตามนี้นะครับที่เห็นเลยตามที่เห็นตรงนี้เลยนะครับตัวละครจะมีเท่านี้ครับตัวไหนที่ถูกปิดถูกเปิดก็คืออันนี้คุยเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะเล่นแบบตัวละครปุ๊บขึ้นมาเลยไม่ต้องเลือกตัวนะครับจะได้ไม่เสียเวลาในการเลือกตัวการรอนะครับทุกคนเล่นทั้งหมด score win คือ9 win นะฮะเล่นทั้งหมด4เกมนะครับผมสรุปเอากี่บาทนะโทษที
5,000
5,000 เลยเหรอเราจะดีดจาก500ไป 5,000 เลยเหรอโอ้ตายแล้ว
เติมศูนย์เติมศูนย์ไปคลิปละตัว
เราไป 50,000 แล้ว <laughs> ตังค์ที่ไหนจ่ายครับโทษที เอาตัวละพันก่อน นะ ถ้าเกิดโอ้ย
แล้วถ้าเขาไม่ได้เลยสักตัว
เอ้ยมันจะโอ้ยเดี๋ยวได้ทีก็ใช้ได้อยู่นะ
แล้วถ้าเขาไม่ได้เลยสักตัว
ก็ต้องรอดู
เอาบอกมาก่อน
อาจจะมีรางวัลชมเชยรางวัลชมเชย
100ไม่เอานะ
<laughs> มา ลุยไม่ใช่100บอกเลยว่าให้10 บาท เยอะกว่า100ปะ
เยอะตรงไหนวะ
เอาล่ะ ตัวแรกเลยโซเจอร์ครับทุกคน โอเค เฮ้ยผมว่ามีคนแอบว่ะ มีคนแอบ ไหนวะ
เขายังไม่เห็นเธอเลยอะ
วิ่งไป นี่เห็นแล้ว
อ้า
ไอ้ยจิบหายคนยิงติดเฮ้ยยิงติดยิงติดเฮ้ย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 
อ้ายะยะยะ
เออ
เขาไม่ได้ฮิวเลย
เอายังไม่กดฮิวละ
เธอมือเขานิ้วเขามันสั้นมันเอื้อมไปอีกกดไม่ได้
คีย์บอร์ดมันไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
เมตรหนึ่งอะ
โอ้โหโคตรยาว แอด ออกทางไหน ออกทางไหนครับ
เขาไปโดนตัวอะไรวะทำไมมันยิงอะ
โดนเล็บชิปแน่เลย มันจะยิงลูกซอง <laughs>
อุ้ยตกลงไปตายปะเนี่ย โอ้ยอ่ะอุ้ยอุ้ยไฟไหม้
เราจะไม่ยอม เสีย ดีว่าครับสุดยอด โอ้โหดีว่ามันเต็มจอจัง
มากๆอ่ะ
ทำไมตัวที่รักเต็มจอขนาดนั้น
มากอ่ะ เสียงเดินโคตรดัง
โป๊ะป๊ะโป๊ะป๊ะโป๊ะป๊ะเอ้ยมา เขาต่อให้ก็จะไม่ใช้ E เลยครับวะเออ มาเด มาเดมาเด เออเด
อ้าไม่นะหุ่นแตก อ้า ไม่เอา
ตีหน้า
ทำไมหุ่นเธอไม่แตกอ่ะ เธอใช้อะไร
คลิกขวา
ที่ขวาคืออะไร
มันจะเป็นดูดกระสุน เขาเรียกว่าเกมแรกจะเป็นการเรียนรู้ครับทุกคน <laughs> บัพติสนี่ไงบัพติสไงที่รักถามว่าคือตัวอะไร
เขายังมองทางอยู่เลยเขายังมองเลเซอร์ปืนมันอยู่เลยเธอ มันคืออะไรวะ
<laughs>
มันคืออะไรวะ
มันคือ Immortal จะทำให้เป็นอมตะถ้าเกิดแต่ว่าเราต้องอยู่ในวงนะเราจะเป็นอมตะ
โอ้กูปาแล้ววิ่งหนีเลยอะโคตรเท่เลย
<laughs>
อะไรวะ
Reaper ไปครับทุกคน Reaper ครับทุกคน ไปไหนแล้ว นะฮะ กระสุนกระจายมากเลยครับ
อ่ะอย่า reload อยู่
เฮ้ย reload อยู่ เอา เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะจะยิงหน้าทำไมมันหลุดเฉยเลย
ได้แล้ว
โอ้ความประมาทเป็นหนทางแห่งการเสียเงินทุกคน <laughs> โอ้โคตรประมาทเลยเมื่อกี้แม่เราจะไม่ประมาทแล้ว เฮ้ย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  ไม่ย้อนเวลาก็ ไม่ เอ้ย
เออ
อะไรวะคือเมื่อกี้กลับก็แบบว้าปุ๊บจะยิงอัดหน้าไง โอ้อะไรวะโคตรโซแซดเซนต้าทุกคน เราโดนไปแล้วหนึ่ง
คุ้มแล้ว
เราโดนไปแล้ว1,000นะทุกคน
คุ้มเราไม่เอาแล้วตายได้ ยินดี
อึบ อึบ
เธอทำอะไรอ่ะทำไมมันมีเสียง
คลิกขวาค้างที่รักมันจะชาร์จบอลที่เราลองคลิกขวาดูดิ อู้ บอกแล้วว่า
เขาคุ้มละ
มันจะมีแค่ตัวเดียวทุกคนผมบอกเลย
เขาคุ้มละจริง <laughs>
โคตรเสียใจ ผมมันมีแค่ตัวเดียวที่รักเชื่อเขามันมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น
จริงเป้า
จริง แล้วทำไมเขาเอาเหมยอ๋อปืนเป็นสีเหลืองเลยตกใจ หรอปืนเป็นสีเหลืองเหรอวะ
ไม่นะ
เออ
ทำไมต้องแช่แข็งตัวเองด้วย
เซเว่น เพิ่มเลือดโอ้โหตัวเนี้ยตัวโปรดที่รักเลยเด็
โอ้โหไม่โดนเลยบอกเลย
<laughs>
มันเล่นยังไงวะ
มันต้องกดชิปเพื่อเป็นการ
ไม่เคยเข้าใจเลย
skill พุ่ง มี damage ด้วยนะ
กดชิปเพื่อ skill พุ่งใส่ใช่ไหม
ใช่
ไม่โดนอยู่ไหนวะ
เย้ เอกทวน เฮ้ย
เป็นหนึ่งที่ภูมิใจมากเลยพอได้ตังค์
ผมมัน หัวร้อนเลยหัวร้อน <laughs> แมตช์พอยต์แล้วทุกคน ที่รักออกจากฝั่งซ้ายเหรอ
แล้วเขาออกขวาขวาเขาก็โดนเธอโอ๊ยลิ้นเป็นอะไรวะ
เป็นเปรี้ยเลย
อะไรอ่ะ
ฮะ
อะไรทำไมตายง่ายจัง
<laughs> ยิงโดนไงเมื่อกี้ยิงโดน จริง
คันโซแม่งอ่อนว่ะ
ใช่เหรอ
<laughs>
ดูตอนยิงดูตอนยิง ปั๊บ
ช็อตเนี้ยนะได้ Play of the Game อะไรวะ ใส่ก็ใส่ไม่สุด
ดู เอื้อเห็นไหมเต็มหน้าเลย โอ้โดนไป
เป็นอันเดียวที่ภูมิใจ
โซแซดเลยครับ
ต้องแปะสลิปด้วยนะเดี๋ยวคนคิดว่าไม่ให้จริง
<laughs> สุดยอด มา
ได้แมตช์ละตัวก็คุ้มแล้วจริง
มันจะมีแค่ตัวละครเดียวเท่านั้นเขาบอกเลย เฮ้ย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  เฮ้ยไม่ได้
เขายังไม่ได้ฮิวเลย
แล้วที่รักไม่ฮิวล่ะ
ก็เธอดึงเขาตอนเขาจะฮิวอ่ะ
ใครก็จะให้ฮิว
เขาไม่ชอบแบบนี้เลยเขาชอบวิ่งตกน้ำตายอ้าวไม่ใช่คลิกผิดอีกแล้ว
<laughs> เย้ สุดยอด
ชิปคืออะไรวะ
ชิปคือเฟดทำให้ ล่องหนได้
โอ้ล่องหนไปทำไมวะแมปนี้
วาร์ป เฮ้ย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 เกือบแล้ว ที่รักยิงระเบิดได้นะ
โอ้ยตัวละครมันเยอะเกินไปจำไม่ได้
เซนยัตตา เฮ้ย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 
โอ๊ยได้ตัวนี้
เฮ้ย อะไรวะ
วู้
โอ้ my
วู้
god
มีตังค์ไปช้อปปิ้งแล้วโว้ย
<laughs>
ไม่ไม่ไม่เธอจะทำอะไรเขา
เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น อุ้ยวู้ บ้าเอ้ย
อีกนิดเดียวเอง
พอด้วยความที่ด่านมันเปิดโล่งครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอย่าอย่าอย่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเห็นไหมพอตัวเดียวกันเขาก็สู้ได้ โถเอ้ย อ้าวกูปาไปนู่นอีกแล้วอะไรวะ
<laughs> มันต้องปาลงพื้น
ตัวมันเยอะเกินไปเขาจำไม่ได้เขากดแม่งหมดอะ เดี๋ยวอีเดี๋ยวชิป
นะ
กดไปให้หมด อ่ะเนี่ยเห็นไหมเขากดมั่วมากเลยอะ ไม่ โอ้อะไรวะ
เออ เขาเรียกว่า
ไม่เป็นไรคุ้มแล้ว
<laughs> โดนได้ไงวะถือตาได้ยิงไม่โดนเลย
ไม่รู้กดไปมั่วๆมันก็ได้เองแหละ
โดนเฉย
ตัวเนี้ยมันเมนเขามาก่อนเลยนะเว้ย
เฮ้ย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  เออไปเลยไปเลย
เสี่ยวกระโดดตกเองอีกเลย
เออ เยี่ย ฟับโบ บ้าเอ้ย ฟาล่ะเอ้ยสกินเดียวกันเลย
โหยากจัง มันต้องแบบว่า
เย้ย เฮ้ยโดนโดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เขาหาเธอไม่เจอ
เฮ้ยเสียวเสียว เฮ้ยดีละ โอ้ my god
โอ
โอ้ my god น่ากลัวจัดจัด
้ สูสี เขาบอกแล้วว่าถ้าตัวเดียวกันเขาก็สู้ได้
เฮ้ย
แต่ตัวเนี้ยไม่ได้ <laughs> เล่นยังไงวะ
เต็มจอสุดๆ
ไม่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  มันเล่นยังไงวะหุ่นกูแตกอีกแล้วอะไรวะ
เอ้ยจ้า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 บอบอบโอ้ยที่รัก
ไม่
โอ้
อย่า โอ้อะไรวะ
เกือบแล้วครับผม สุดยอด เกือบแล้วครับโอ้ยตายแล้ว ได้ด้วย
ล่าเริงว่ะ
ล่าเริงเฉย เขาเรียกว่ามีคนเขาไปทำกันบ้านมา
ไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs>
กดข้ามเกมยังไม่กดเลย
สุดยอดไปลุยเกมต่อไป เอ้ยทำไมมันในคอปเปอริสเหมือนเดิมวะเออช่างมันเถอะ อุตส่าห์เลือกไว้ทั้ง4ด่าน
2,000 แล้วนะ
บ่าเอ้ย
สัก5,000ดีไหมนะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไม่มีทาง Hold up now เราจะจริงจังมากๆแล้วทุกคน เราจะจริงจังแล้วนะครับ เออเขาว่าตายใครเห็นก็ว่าตาย
ตาย ก็ตายจริงๆอะไร
<laughs> ใครเห็นก็ว่าตายเข้าใจป่ะ 2-0 Battle Junkrat เฮ้ยตัวนี้เป็นตัวที่ผมว่าแม่ง
อะไรอ่ะเธออย่าขี้โกงอย่า
อย่าอะไร
หดหัวดิ
ไปไหนแล้ววะ เอาไปไหนแล้ว หายไปแล้ว
เธอนั่นแหละหายไปไหน
เอ้ยเอ้ย นี่ไงล่ะ เยี่ย โยนระเบิดใส่ดีกว่านะครับ เฮ้ย ที่เราต้
ลูอิโอโอ
องกดชิปด้วยเพื่อเปลี่ยนเป็นฮิลได้ เห็นว่ามันจะมีเปลี่ยนเป็นฮิลกับเปลี่ยนเป็นวิ่งไว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่รักตามมา เออเห็นไหมวะ
อย่าเดี๋ยวตก
โอ้เย่ ไม่ตกแล้วเห็นไหม โอ้ my god
แล้วทำไมเขานอนพาดอย่างนั้นวะแอนใช่
เฮ้ยตัวนี้ว่ะ
ไม่ชอบเลย คุกไม่เป็น
ออกจะโหดโรทฮอก ไม่ถึง
ไม่ถึง
<laughs>
อย่า ดมกาวอยู่อย่าพึ่ง ทำไมเลือดเธอไม่ลดเลยอ่ะ
ที่รักยิงไม่โดน <laughs> คลิกขวามันยิงระยะไกลที่รัก ยิวก่อน เราจะไม่ยอมเสียตัวที่3กัน <laughs>
ไม่แน่นะ
เฮ้ย ตัวโหดอีกแล้ว
ไม่แน่นะ
เฮ้ยจริงเป้า บ้าเอ้ย คลิปต่อไปเราแบบดวลอัลติเมทกันไหม ดวลอัลติเมท เออ เออ เอ้ย เย้ ฮะอาโดกะ
โอ้ยจะจามอ่ะ คันจมูก
ฮัตจิ้ว เอ้ยตัวนี้อีกแล้วเหรอ ทำไมดีว่าที่รักมันเต็มจอขนาดนี้
เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
ท่าไงมันเป็นท่ายืนมันเลยเต็มจอมาก ไปแล้ว
ไม่โดนเลย
เออเด อะเดอะเดเฮ้ยไปไหนวะ
ไม่คุณแต
เอ้ยหุ่นแตกแต่ขอโทษนัดเดียวพอ สุดยอด
เธอเมื่อกี้เขาไปกดมันต้อง WASD ใช่ไหมเขาไปกด ESDF ก็แบบ
<laughs>
ทำไมกูเดินไม่ไปวะ
ทำไมมันได้ตัวพวกนี้เยอะจังวะ
เพราะว่าเราเลือกตัวมาน้อยเกินไปหรือเปล่า
เอ้ยก็ไม่น้อยนะ ไอ้ยา
เฮ้ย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 
เอ้ย
เนี่ยเขาปาไม่เป็น
เราต้องมองลงพื้นแล้วปามันจะวางกับพื้น
เขาจะไปมองตอนไหน
เฮ้ย Wrecking Ball ว่ะ Wrecking Ball นะครับ Wrecking Ball
เธออยู่บนหัวเขา
ใช่เปล่า เออ <laughs> พุ่งชนไปเลย บอกแล้วว่าตัวที่3เราจะไม่มีแล้วนะทุกคนอีกหนึ่งเกมนะ
สองตัวก็คุ้มแล้ว
<laughs> เฮ้ย Wrecking Ball ดูท่าดูหน้าด้วยรัก <laughs> นี่ดูที่รักดูตื้อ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 
เห็นไหมเขาบอกแล้วว่าเธออยู่ข้างบนเขา
ดูดูดูเห็นที่รักขึ้นไปปุ๊บนี่แบบอ่ะได้เลย สุดยอด ไปครับหนึ่งเกมทุกคน มา
โอ้โห
Black Forest ได้ตัวอะไรครับ Black Forest ดีว่าอีกแล้ว
แล้วก็ไม่เคยชนะเลยดีว่าเนี่ย
เอ้ย แล้วดีว่านี่มาทุกเกมเลยนะ4เกมนี่คือทุกเกมเลยปะ ใช่ไหม
ใช่
เออ สุดยอด เราจะต้องใช้ทุกอย่างที่เรามี
โอ้คุณแตก
ไม่ นี่ตีหน้าทิ่มหมูตัวแล้ว
กระเด็นเลยแล้วเหยียบซ้ำด้วยนะโอ้โหโคตร
เดิน
แย่
เอ้ยริปเปอร์อีกแล้วเราจะไม่ไปยืนรอข้างหน้าแล้ว โอ้คับแค้นใจมากสัตว์เดีย ไปทุกคนนั่นแน่ เขาอยู่นี่ <laughs> คือริปเปอร์เป็นตัวละครที่แบบลูกซองไงบางทีเราพลาดอ่ะแล้วปักเขาเข้าเต็มเต็มหน้าเราตายเลยไง เอ้ยตัวนี้เขาก็เกือบตายอยู่แล้วที่รัก
ยากจัง
เราจะเก็บไว้ครับเราจะเก็บไอ้นี่ไว้นะฮะ เอาวาร์ป winner ผมบอกแล้วตัวที่3มันจะไม่มีครับทุกคนผมบอกเลย
สองตัวก็คุ้มแล้วไม่เอาอะไรละพอละ
<laughs> Breaking Ball
ตายทิ้งตายขว้างได้เลยอะบอกเลย
ขนาดนั้นเลย
เออ <laughs> พอแล้วเราถ้าเราไม่มักมากชีวิตเราก็จะมีความสุข
เอ้ยไปไหนไปไหนเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยอ๋อเนี่ย
ไปไหนแล้ววะ เอ้า
สวัสดีครับ <laughs> สบาช เขาหายตัวได้
ไม่ได้
เฮ้ยเกาะยังค้างอยู่เลย อ๋อมันดีเลยนะโหตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่ผมบอกเลยว่าเล่นดีผมก็กลัวเหมือนกันนะ เย้ยใจเย็นนะครับ
ไม่โดนเลย
โอ้สวยเกือบแล้ว
แมปมันสิ่งกีดขวางเยอะเกินไป
โซเจอร์78
เขาอยากเกิดอีกฝั่งหนึ่งจัง
ไป ได้เหรอ ไปไหนละ โอ้ที่รักฮิวแล้วที่รักฮิวแล้ว เย้
หัวร้านเจ๊งหมิง
โอ้ร้านเจ๊งเหม่งด้วย โหตัวเนี้ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบอะไรที่มันเป็น projectile อะอะไรที่มันเป็นกระสุนที่แบบไม่ใช่แบบ DPS อะนั่นเป็นที่น่ากลัวมากครับ <laughs> กลัวมันจะแบบบึ้มบั้มบึ้มบั้มแล้วมันโดนเราอะ
เขาเล็งไม่ถูกอ่ะทำไมมันย้อยอะไรขนาดนั้นวะ
มันย้อยอยู่แล้วที่รัก เอาไปเลยนี่แน่ เฮ้ยไม่อยาก เข้าใกล้เท่าไหร่โอ้ได้อยู่
ก็ใกล้เคียงอยู่เด้อ
อุ้ยโอริสาหูเพิ่งมานะฮะนางเพิ่งมาฮะโอริสา หายหน้าหายตาเลย ไอ้ยา กด E โยโร่นะที่รัก
แล้วชิปคืออะไร
ชิปคือทำให้รับ damage น้อยลง แล้วไม่โยนโล่เหรอ
แล้วไปโยนอะไรถึงนู่นวะงงตัวเองจังเลย
<laughs> เอาโยนมาตรงนี้เลย เฮ้ยออกแล้วครับตัวที่3มันจะต้องไม่มีเซนยาต้าปะเนี่ยอ๋อไม่ <laughs> หรือว่าเซนยาต้าโหนี่โดนทั้งเซนยาต้าทั้งอะไรนะ ริปเปอร์เลย ไปครับ อุ้ยมีการยิงมีการแบบไอ้นี่มุมยิงด้วย ใจเย็น เฮ้ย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 
ไม่โอ้
โอ เกือบแล้วครับผม
อะไรวะ ถ้ามันไม่ติดกับแพงอ่ะเธอก็ตายไปแล้ว
โอ้ย
แบบนี้สิ่งกีดขวางมันเยอะเกินไป
สุดยอด ตื้อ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  ฮือฮือ โอเคเล่นไปทั้งหมดกี่เกมครับวันนี้4เกมฮะ
2,000
<laughs> โอ้ my god นะวันนี้
มีตังค์ช้อปปิ้งแล้วครับ
เราโดนไปทั้งหมด2ทุกคือแบบ สารภาพเลยครับจริงๆคือไม่เดี๋ยวมันจะมีคนบอกว่าพี่อ่อนให้แฟนหรือเปล่าครับคือบางจุดอย่างไอ้ริปเปอร์อะคือผมตั้งใจจะยิงใส่หน้าเว้ยตอน
เขาเก่ง
warp มาซึ่งยิงไม่ทันครับ กลายเป็นว่าปักเข้าหน้าผมแทน <laughs> แล้วเซนต้านี่คือเซนต้าเป็นตัวละครที่ผมยิงไม่แม่นอยู่แล้วอ่ะ <laughs> แฟนผมโป๊ะโป๊ะแล้วเลือดไม่ลดเลย <laughs> กูตายแบบเลือดฝั่งนู้นเลือดไม่ลดเลย เป็นยังไงบ้างครับได้ไปแล้ว 2,000 นะฮะ
เขาเก่ง
เดี๋ยวก่อนจะไปนะครับก็เดี๋ยวขึ้นสลิปให้ดูเลยอ่ะโบ๊ะเข้ามานะครับนี่ครับสลิปครับ
สลิปปลอม
สลิปปลอมเชย <laughs> แบบขึ้นแล้วนะว่าเราให้จริงๆนะครับทุกคนก็
สลิปจริงต้อง20,000
ใช่เหรอ
ใช่
บัญชียังมีไม่ถึงเลยทุกที
<laughs>
นะครับก็
รอบหน้าตัวละหมื่น
โอ้ ตัวละ มีแบบรอบหน้ามีแก้ตัวไหมแบบเขาเอาเงินคืนอะไรอย่างเงี้ยนี่ไหม
ไม่
เสียใจว่ะ
เธออย่าขูดรีดดิเธอ
<laughs> โอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ 1v1 วันนี้ก็สนุกสนานกันไปนะครับก็หวังว่า จะ ดูเดือดกันนะครับก็นะครับผลสรุปก็เห็นออกมาแล้วนะครับผม ก็เสนอกันมาได้นะครับอยากให้เล่นประมาณไหนนะครับอยากให้มี challenge อะไรก็สามารถเสนอกันมาได้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์
challenge แบบว่าให้เธอใช้ให้เธอเล่นมือเดียว
ฮะ แล้วเดินกัน
<laughs> ไม่ต้องเดินไงยืนอยู่เฉย
<laughs> เดิน ตายแล้วโอ้โหสุดยอดบอกเลยว่าแพ้แน่นอนนะครับ
ๆ <laughs> แบบว่าเธอต้องไม่ใช้ skill เลยเธอต้องยิงอย่างเดียวอย่างเงี้ย
โอ้ได้เหรอ
เออเดินเดินได้แต่ว่าไม่ให้ใช้ skill
อ๋อเฮ้ยได้อยู่ เอาตังคืนได้ไหมแบบสู้แล้วเอาตังคืนแก้แค้นเอาตังคืนอะไรเงี้ยนี่ไหม
เธออย่าขูดรีดเขา
<laughs> โอเควันนี้ผมมีแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้กันทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ